อ่า สวัสดีครับ หลังจากที่ซื้อเครื่องมาใหม่ วิทย์ไปทีละ อันนี้เดี๋ยวกลัวจะพังอีก ก็เลยไปไปล่อต่อเรียกอะไรกากบาทเหรอกากบาทเล็ก นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ จำปาของเดิม มีแกนมีแกนกลางอันหนึ่งต่ออันนี้ แต่แล้วก็ขยับแท่นเครื่องข้างล่างลง นี่ มันก็ประมาณ ประมาณสี่สิบห้าองศาเนาะ น้ำมันก็ก็ก็เยอะเหมือนกันน่ะ เดี๋ยวลองดู ลองดูว่ามันใช้ได้ดีเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปสตาร์ทกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปสตาร์ทกันก่อน เอา โอ้ได้ล้างขยับ เออ ทำงานก็มันทำงานก็พอได้เนาะ เบาๆ แต่ดังต้อง แก้ไขแท่นใหม่ แท่นมันหลวม แท่นมันหลวมไปนิดนึง โอเค พอได้พอได้